แปดพันได้
อ๋อเจ็ดแปดพันได้
ใช่แต่ต้องสวยนะครับนะฮะต้องสวยจริง
อืม ต้องสวยใช่ไหมครับ อืม ราคาราคานี่ก็ไม่แน่นอนแต่มักจะขึ้นมักจะขึ้นและมักจะลงส่วนมากลงก็มักจะเกิดจาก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 การเจรจาต่อรองกัน
ๆไม่แน่นอน ก็ ใช่
ในวงการพระเครื่อง
อันนั้นอันนั้นในวงการพระเครื่องครับแต่เราพูดในราคากลางๆที่
อ๋อครับ
ถ้า คุณจะเช่าหากันนะครับหรือเอาไปเช่าบูชาเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยแนะนำว่าบล็อกไหนก็ได้ขอให้แท้
อืม อืม
ขอให้แท้ราคา
ครับ อืม
ก็ต้องคุยกันนะครับ
อืม
แต่ถ้ามีเพื่อนพ้องน้องพี่
อืม
จะแบ่งกันก็ว่ากันไปไม่ยาก
ว่ากันไปครับก็พี่บุญชูก็เป็นท่านหนึ่งที่แบ่งแบ่งจนไม่
ครับ
แทบจะไม่เหลือพระหลักๆของหลวงพ่อคูณแล้วนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ที่ขอแบ่งพี่เขามา
ก็
ครับตอนนี้พี่บุญชูก็มีเหรียญอยู่เหรียญหนึ่งที่คอนะครับ
ก็
ก็จิบจีบอยู่แต่แกก็ไม่ได้ปล่อย
ก็จีบจีบไม่เป็นไร
<laughs> เหรียญหนึ่งสองรุ่นแรกนะครับ
ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกท่านนะครับ
เป็นเหรียญยอดนิยมของท่านวันนี้เราพูดคุยกันเรื่องเหรียญหลวงพ่อคูณยอดนิยมนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดซึ่งแยกออกเป็นหลายบล็อกนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่ารูปถ่ายงามๆสวยๆที่นำมาอวดกันนี่ต้องขอขอบพระคุณท่านหลวงพี่ต๋องนะครับหรือที่เราเรียกท่านในกระดานกระดานข่าวปรึกษาพระเครื่อง การันตีพระนะครับ ดับเบิลยู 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 สอง ดอท จี ขีดพระ ดอท คอม นะครับก็คือใช้ username ท่านอาจารย์มหาเวทนะครับนั่นก็ท่านพำนักอยู่ที่วัดป่าสารวันแต่เนื่องด้วยเนื่องจากความเป็นสงฆ์นะครับท่านไม่สามารถไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะครับก็ข้อมูลนี้ได้จากได้จากท่านนะครับที่ที่ได้นำมาบอกกล่าวเล่าแจ้งกัน
ครับ
ส่วนตัวผมเองแล้วก็พี่ชูนี่ก็มีหน้าที่มาบอกมาบอกเล่า ในเรื่องของรายละเอียดอีกทีนึงเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับได้ได้ค่อนข้างที่จะเข้าใจนะครับแต่อาจจะถ้าไม่เคยเล่นหาเนี่ยอาจจะงงนะครับอาจจะงงและสับสนบ้างเล็กน้อยเนื่องจากว่าแค่เหรียญหนึ่งเจ็ดธรรมดานะครับบางท่านยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยส่องก็ยังไม่สามารถแยกบล็อกได้แต่บางท่านที่เข้ามาอยู่ในวงการพระเครื่องเนี่ยพอสมควร เราจะสามารถแยกบล็อกได้คราวนี้พอเราแยกบล็อกได้เราก็ต้องมาดูตำหนิของเหรียญนะครับว่าเข้าข่ายในเรื่องของพระเก๊หรือว่าพระแท้นะครับซึ่งเมื่อตะกี้นี้เราพูดไปได้หลายบล็อกแล้วเนาะ
ใช่ใช่
บล็อกอมหมากแล้วก็นี่เรามาดูอีกบล็อกหนึ่งกัน ในนี้มาดูบล็อกสายฝนอย่างนี้ทำไมเขาถึงเรียกว่าบล็อกสายฝนกันครับ
บอกใส่
อืม บล็อกสายฝนก็หรือคอปาดใช่ไหมครับวงเล็บคอปาดนั่นก็คือบางบางคนตีสายฝน
อ่า ตรงตรงตรงคอก็จะมีเนื้อเกินขึ้นมานะครับเป็นเส้นๆ
อ๋อ
จะ
อืม
มากบ้างน้อยบ้าง
มากบ้างน้อยบ้างอืม
แล้วแต่ แล้วแต่เวลาปั๊มเหรียญคือบล็อกจะเสียมากเสียน้อยนะครับ
อ๋อ
นะครับ
อ๋อก็คือบล็อกสายฝนนี่ให้สังเกตที่พื้นเหรียญด้านขวาหลวงพ่อคูณเนาะ
อ่าก็จะมีเส้นก็เส้นวิ่งอะฮะเส้นขนแมวเนาะที่ชอบเรียกกันนะครับขึ้นมา
อืม
นะครับก็จะ อ่าในรูป โอเคดูตามรูปได้เลยเห็นชัดเลยนะครับเห็นชัดนะฮะเห็นชัดเจน
อืมอ่าดูตามรูปได้เลยชัดเจนเลยครับ เพราะว่าตำตำหนิของของของเหรียญนี่จะอยู่ที่รูปเป็นสำคัญเนื่องจากว่าบางทีเหรียญที่เราเตรียมมาในห้องส่งอาจจะไม่สามารถเห็นได้อย่างชัดเจน
นะครับ เตรียมมาเราเรา ไม่ชัดเจนไม่ชัดเจน
ต้องเตรียมรูปอ่าต้องเตรียมรูปของบล็อกต่างๆนะครับท่านผู้ชมดูที่รูปนะครับจะเห็นสังเกตว่าที่พื้นของเหรียญ
พื้นของเหรียญด้านด้านไหน
อ่าพื้นของเหรียญก็คือเขาบอกว่าด้านขวานะครับ
อ่า ด้านขวาด้านขวาถ้าหลวงพ่อหันมานะด้านขวา
จะมีเส้นขนแมววิ่ง อ๋อครับ
คือมีเส้นขนแมวคือเส้นวิ่งฮะ นะครับลงเหมือนเหมือนเหมือนฝนตกนะครับพูดง่ายๆ
อ๋อ อื
นะครับ
ม
ก็เรียกบล็อกสายฝน
อืมบางท่านบางท่านก็เรียกคอปาดบางท่านก็เรียกสายฝน
ก็ถ้าอ่าแต่ให้ง่ายๆ เรียกสวยๆก็บล็อกสายฝนถ้าเรียก
บล็อกสายฝน
ถ้าเรียกแบบนั่นๆหน่อยก็คอปาก
อืม ครับเพราะบางบางบางคนเชื่อเชื่อถือในเรื่องราว
<laughs> คือ
ในเรื่องราวของความศรัทธาเนาะว่าเออถ้าคอปาดก็อาจจะพกพายากนิดนึงแต่จริงๆแล้วถ้าของแท้
ครับ ใช่ใช่ ก็ถือว่าเป็นบล็อกบล็อกเนื้อเกินตรงคอท่านแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ
ใช่ครับของแท้นี่พกได้หมดนะครับ
พกได้หมด
พกพกพกไปได้ทุกที่ครับ
ครับ ใช่เอาขึ้นคอได้สบายๆ
อื ม อ๋อแล้วอย่างเอ่อบล็อกคอปาดนี่ราราราคาเช่าหาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พี่
นะครับ ก็น่าจะหย่อนหย่อน
ให้ประโยชน์กับผู้ชมนิดหน่อย
น่าจะหย่อนหย่อนลงมาหลักก็น่าจะฮะเดี๋ยวนี้
หกพันห้าเจ็ดพันหมด
อืมตอนนี้
อืม
หลักของหนึ่งเจ็ดเนี่ยต้องมีอย่างนี้ขึ้นไปแล้วห้าหกพันขึ้นไป
อืม ต้อง ครับครับ
นะครับ
ไอ้สามพันห้าสองพันห้านี่ไม่มีแล้ว
นะฮะ อันนั้นเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนกันแบ่งกัน
ถ้ามีอก เพื่อนกันอ๋ออ๋อแบ่งกันนะ
<laughs> ขอแบ่ง
อ๋อขอแบ่งอืมอ๋อก็เป็นบล็อกที่น่าสนใจสังเกตนะครับพื้นผิวพื้นผิวแท้ๆของเหรียญหนึ่งเจ็ดเนี่ยจะจะค่อนข้างแห้งเนาะ
อ่า แห้งครับแห้ง
ค่อนข้างแห้งครับ
ครับยกเว้นเอาไปศัลยกรรมมาใหม่คือหมายถึงว่าเอาไปรมดำกันมาใหม่เพื่อเพื่อความสวยงามของเหรียญ
อ๋อ ครับเขาเรียกว่าไปบิ้ว
ครับ ไปบิ้ว ภาษา
อืมอ๋อ
มีภาษาก็เรียกว่าไปทำมาใหม่คือไปรมดำใหม่ก็จะไม่แห้งแต่
อืม
ยังไงนะฮะนะครับจริงๆแล้วเนี่ย คนที่เอาไปทำมาใหม่เนี่ย ถ้าเจตนาก็คือเอามา
เอามาคล้องคอ
เอามาคล้องคอตัวเองเพื่อความสวยงามก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
อืมครับแต่ถ้าเจตนาเอามาเพื่อตบตาคนอื่นก็เข้าข่ายเจตนาที่ไม่ดีละเพราะเพราะว่าปล่อยผิดราคาจะไปปล่อยไปปล่อยสภาพสวยแต่จริงๆเหรียญมันลงมาใหม่
นะฮะ ก็มันก็จะ มันก็จะ ใช่พอสภาพสวย เหรียญก็ถือว่าทำมาใหม่
อืม
นะครับ ลมใหม่ทำใหม่
อืม
แต่ยังไง ใครเช่าหาไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นเหรียญแท้ๆก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรก็คือขึ้นคอได้สบายๆ
อ๋อ
นะครับ
อืมอย่างนี้เอ่อท่านผู้ชมที่อยู่ในรายการแวดวงพระเครื่องนะครับได้ดูได้ดูเกี่ยวกับเอ่อการให้ข้อมูลเหรียญหนึ่งเจ็ดเนี่ยจริงๆผมก็อยากแนะนำให้ให้ได้ศึกษาในหลายๆทางนะครับศึกษาทั้งอินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตตอนนี้ผู้เช่าหาพระเครื่องที่นิยมกันก็จะมีการันตีพระ ดอท คอม นะครับแล้วก็มี ยู อมูเลต ดอท คอม นะครับท่านสามารถหาข้อมูลเข้าเข้าไปในเว็บไซต์นั้นได้นะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของหนังสือเนี่ยหนังสือก็มีอยู่มากมายนะครับอย่างหนังสือล่าสุดเนี่ย ผมนำมานะครับ ก็ไม่ได้โฆษณานะครับเอามาให้ดูว่านี่เป็นตัวอย่างหนังสือเล่มหนึ่งของหลวงพ่อคูณที่บอก รุ่นต่างๆของหลวงพ่อคูณไว้ค่อนค่อนข้างที่จะจะชัดเจนแต่ในเรื่องของตำหนิรูปพรรณสันฐานหรืออะไรต่างๆที่เป็นของแท้เนี่ยต้องมาศึกษากันในสนามพระแต่หนังสือเนี่ยเป็นข้อมูลบอกว่าหลวงพ่อคูณ
ใช่
สร้างรุ่นอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ดีทีเดียวนะครับออกมาในงานมหกรรมประกวดพระเครื่องสามารถซื้อได้เช่าหาได้นะครับตามห้างสรรพสินค้าทั่วๆไป
ทั่วๆไป
ครับที่ที่เป็นแผงพระเครื่อง
ครับ
ท่านนั่งยองเป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยทีเดียว
ก็ถือว่าเป็นเป็นตำราเล่มหนึ่งนะครับ
อืมเป็นตำราเล่มหนึ่ง
ในหลายๆเล่มของหลวงพ่อคูณว่างั้นเถอะ
หลายๆเล่มของหลวงพ่อคูณอ๋อคราวนี้เรามาดูบล็อกสุดท้ายกัน
ใช่ สุดท้ายท้ายสุด
สองบล็อกสุดท้ายดีกว่าสุดท้ายท้ายสุดเพราะว่าเวลาก็จะหมดแล้ว
อ่าอ่าอ่า จะหมดแล้ว
มาดูบล็อกสังคติเส้นกัน
มันก็สีเส้น
อ่าสังคติเส้นนี่เราพิจารณายังไงครับ อ่าถ้าในสไลด์ก็จะอยู่ในข้อที่เก้านะครับ เรามาดูว่าบล็อกสังคติเส้นนี้เป็นยังไง อ่าเราจะพิจารณาตรงไหนอ๋อ
อ่าดูดู ดู ก็ดูตรงสังคติครับก็จะมีเรียกง่ายๆกับเส้นขนแมวอีกแล้วว่างั้นเถอะนะครับ
อืม
ครับจะชัดขึ้นมานะฮะจะมีเส้นขีดขีดขวางนะครับเนาะทั้งขวางทั้งขึ้นทั้งลงอะฮะเนาะแนวแนวตั้งแนวนอนนะครับ
อ๋อ อืม
ซ้อนทับกันนะครับอ้าวหลายเส้นเลยครับซ้อนกันไปซ้อนมาตรงสังค้ติที่ดูตามรูปก็ได้นะครับที่มีลูกศรชี้ตรงนั้นแหละครับ
ซ้อนทับกัน โอ้ โอ อืม อืม
นะฮะ
อ๋ออันนี้เป็นบล็อกสังคติเส้น
นะครับ อันนี้มองด้วยตาเปล่าก็เห็นไม่ต้องลงกล้องก็ได้นะครับ
ใช่เพราะว่ามีมีเส้นวิ่งนะครับอ่าเราไปบล็อกสุดท้ายกันครับบล็อกหน้าเกลี้ยงครับ
ครับ
บล็อกหน้าเกลี้ยงนี่จะขาดไม่ได้นะครับเพราะเป็นบล็อกบล็อกแรก
แรกเลยที่ปั๊มลงไปนะนะครับที่ปั๊มเหรียญจริงๆแล้วเนี่ยเนาะถ้าพูดตามหลักแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าใน ตัวผมเองนะครับเนาะตัวผมเองเนี่ย
อืม
ถ้าไปเทียบกับบล็อกนะว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมชอบคือบล็อกเนี้ยคือเป็นบล็อกที่เรียบร้อยที่สุดก็คือไม่มี
อืม
รอยขีดข่วนอะไรให้เห็นนะครับคือเรียกว่าบล็อกหน้าเกลี้ยง
อืม อ๋อเป็นบล็อกหน้าเกลี้ยง
นะครับ พื้นเหรียญก็ไม่มีขีดอะไรที่มันนะฮะ
อืม
นะครับ
อ๋อบล็อกสวยว่างั้นเถอะ
ก็ถือบล็อกสวย
ครับ
นะครับ
โอ้คราวนี้เราได้เวลาก็ผ่านไปได้ด้วยความรวดเร็ว
โดยความรวดเร็ว
เร็วจริงๆเอาเรามาดูสรุปสรุปทั้งหมดกันนะครับสรุปทั้งหมดกันว่าเออสรุปทั้งหมดที่อยู่ ที่อยู่ในไฟล์ที่คุยคุยกันมาวันนี้นะครับสรุปทั้งหมดของไฟล์อ่าเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยมีบล็อกอะไรบ้างนะครับนั่นก็คือบล็อกนวะไหลจุดอ่าบล็อกนวะไหลจุดเป็นบล็อกนิยมบล็อกนวะหูขีดบล็อกห้าแตกเป็นบล็อกประสบการณ์นะครับแล้วก็บล็อกคูณมีขีดบล็อกสายฝนบล็อกอมหมากบล็อกสังคติเส้นแล้วก็บล็อกธรรมดา
ที่คุยคุยกันมาวันนี้ ครับ
โอ้นี่ก็คือแยกแยะออกมาเป็นรายละเอียดแบบนี้เลย
รายละเอียด
น่าสนใจมากนะครับจริงๆเหรียญสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดหลวงพ่อคูณนี่ มีการนิยมและเป็นพระหลัก
เป็นพระหลักไปแล้วเป็นพระหลักไปแล้วนะครับ
ไปแล้วอย่างกว้างขวาง อืม
นอกจากเหรียญปีหนึ่งสอง
อ๋อนอกจากเหรียญปีหนึ่งสองก็ท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการแวดวงพระเครื่องนะครับถ้าเกิดสงสัยสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเหรียญ
นะครับ
หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดที่เราพูดคุยกันวันนี้นะครับก็สามารถที่จะโทรศัพท์มาที่เบอร์ของ
อ่า
ดี ที วี นะครับมาให้ทางพนักงานนะครับจดคำถามได้นะครับคราวหน้าเราก็จะมาตอบคำถามเนาะ
ครับ
ก็มีเบอร์ที่ทาง ดี ที วี ก็คือศูนย์ สี่ สี่นะครับสอง เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ถึง เก้านะครับแล้วก็ส่วนของโอเองนะครับก็เบอร์ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หกครับส่วนของพี่บุญชูเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด
เก้าห้าแปดแปด
เก้าห้า แปด แปด เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่ง
อืมพี่บุญชูศิลปะ
ครับหรือชูโคราชนะอยู่ชั้นสี่นะครับชั้นสี่
ก็คือ อ่าหรือชูโคราชอยู่ชั้นสี่
คลัง ยังไงก็โทร
คลังพลาซ่า
อ่า
ศูนย์พระเครื่องเมืองโคราช
อยู่ติดติดกับคุณโอ๋นะครับ
อืมครับ
<laughs> อยู่ติดติดกันนะฮะ
ครับก็ อยากให้คราวหน้าพี่ได้มาร่วมออกรายการอีกเพราะว่าเออครับเพราะว่าเพราะว่า
ครับยินดีครับยินดี
มีคนเรียกร้องกันมาเยอะ นะครับก็คราวหน้าในแวดวงพระเครื่องนะครับท่านผู้ชมก็ดูว่าคราวหน้าเราจะมี ประโยชน์ข้อมูลดีๆอะไรนำมาเล่าบ้างนะครับแต่ก็จะหนีไม่พ้นเกจิเกจิอาจารย์ที่เป็นที่นิยมกันนะครับแล้วก็ส่วนรายการแวดวงพระเครื่องเดินทางมาถึงท้ายรายการในวันนี้นะครับก็มีมีเรื่องมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องราวที่เขาเล่ากันในวงการพระเครื่องนะครับนั่นก็คือว่ามีคณะนายพลเดินทางเดินทางจะไป จะไปไปทำงานลับนะครับขึ้นเครื่องบินไป นะคราวนี้ก็คือว่าบังเอิญว่าเครื่องบินมันเสียศูนย์จะตกจะตกจะตก จะตกรันเวย์ตกอากาศตกหลุมอากาศ
ตกหลุมอากาศ
อ่าคราวนี้ทุกคนก็จะต้องมีชูชีพแต่ชูชีพมันมันขาดอยู่หนึ่งตัว ก็คือแอร์โฮสเตสก็เลยประกาศ บอกว่าใครมี พระเครื่องดีๆช่วยยกมือขึ้น มีนายพลท่านหนึ่งบอกผมครับยกมือขึ้นมีพระเครื่องดีๆมาเลยมีแต่ตระกูลพระที่รอดตายทั้งนั้นเลย
อ่า
ครับก็บอกมาว่ามีแอร์โฮสเตสก็เลยว่าโอเคมีท่านนายพลท่านหนึ่งมีพระเครื่องดีๆก็ครบจำนวนชูชีพพอดีก็เลยบอกกัปตันว่ากัปตันกัปตันเนี่ย เราสามารถที่จะหาคนไม่ต้องใส่ชูชีพได้แล้ว ครับ
อืม อันนั้นเรื่องเล่า
ครับ เรื่องเล่าครับก็เป็นเหมือนอุทาหรณ์เตือนใจว่าจริงๆก็คือว่าพระเครื่องทำให้เรามีความมั่นใจนะครับ
ครับ
แต่พระเครื่องไม่สามารถช่วยเราได้ทุกเรื่องเพราะเนื่องจากว่าเราจะดีได้ก็คือเราก็
ถูกต้อง
ต้องดีด้วยตัวเราครับก็อย่างที่เขาพูดดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวนะครับรายการแวดวงพระเครื่องนะครับในวันนี้ผมวีระชัยธีระเศรษฐนันท์และพี่บุญชูศิลปะ
ครับผม
ก็ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปด้วยเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
ครับครับ